สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวการทำสีผมด้วยตัวเองกันนะคะนี่ นะคะ ตอนนี้นะคะผมเรานะคะ สภาพเส้นผมเนาะก็จะแห้งสองข้างเลยนะคะ แห้งปลายแห้งมากๆเลยนะคะ แล้วก็โคนเนี่ยงอกออกมา ยาวและดำปี๋เลยเห็นไหมคะ นี่นะคะ เพราะว่าผมผมเราแห้งจากการดัดแล้วก็ทำสีด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นผมดัดอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมีสีนะคะ เป็นสี ยี่ห้อ British Graphic นะคะ ตัวนี้นะคะใช้สีหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ เขาเขียนว่า เป็นสี สีบลอนด์อ่อนพิเศษนะคะ นี่ ต่อไปนะคะก็เป็นน้ำยา ตัวนี้เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เรานะคะบีบสี ตัวนี้นะคะลงไป อ่ะแกะตรงนี้ออกก่อนนะคะ นี่นะ เขาจะมี เป็นฟอยล์ติดมานะคะ แล้วเราก็จะบีบลงไปเลยนะคะ ดูสิ น่ากินเนาะ อ๋อ เดี๋ยวเราต้อง ทำการนะคะ ใช้ตัวเคลือบปลาย ดูแลปลายตรงนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้นะของ L'Oreal นะคะ ทาเฉพาะตรงปลายนะคะ ที่เราจะทำสีนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราแบ่งผมก่อนนะคะ เราก็ลงที่ปลายผมเราได้เลยนะคะ อุ้ย เราก็เคลือบตัว อ่า ก่อนทำเคมีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็มาเริ่ม ใส่ตัวนี้ลงไปเลยนะคะ โอ้ เขย่าก่อนนะคะ แต่เราก็มาผสม อ่ะ ตัวน้ำยากับตัวสีเข้ากันเลยนะคะ นี่ ดูสิเหมือนขนมเลยนะคะ เหมือนครีมเลยอะ โอเค ตัดไส้ออก แล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะคะ นี่เป็นผ้ากันเปื้อนของลูกชายนะ ขโมยมาใช้ก่อนนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาแบ่งผมกันเนาะ
ค่ะ ก็ทยอยแบ่งนะคะ เป็นทีละช่อนะคะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ค่อยๆม้วน ค่ะ เราแบ่งผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำน้ำยานะคะ ทาที่ผมได้เลยนะคะ อย่าลืมใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าน้ำยาจะมีเคมีอยู่ด้วยเนาะ อาจจะทำให้แสบมือได้ เวลาเราทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็หวี ให้สีนะคะ ซึมไปที่เส้นผม ทยอยทำนะคะ ทีละช่อนะคะ อย่าแบ่งเป็นช่อใหญ่นะคะ ใครที่ผมเยอะนะคะ พยายามแบ่งให้ช่อเล็กนะคะ สำหรับใครที่ผมหนานะคะ ก็อาจจะต้องเพิ่มตัวน้ำยานะคะ สอบถามทางร้านได้เลยนะคะ ว่าควรใช้กี่หลอดดีนะคะ เพื่อจะได้ทั่วถึงทั้งหัว ค่ะ พอตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ครบแล้ว ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผมเราก่อนนะว่าได้สีที่เราต้องการหรือยังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ หยิบออกมาสักช่อหนึ่งเนาะ นี่นะคะ หยิบออกมาสักช่อหนึ่งแล้วเราก็มาดูนะคะ เอาน้อยๆพอ เอาน้อยๆพอ ดูนะคะ ได้สีที่ตามที่เราต้องการหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราตอบอีก ห้า นาทีนะคะ รีเซ็ตก่อน เดี๋ยวเราต่ออีกห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกห้านาทีเนี่ยจะได้หรือยังนะคะ จริงๆเนี่ยเขาให้ไว้ สามสิบ นาทีนะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที แต่ว่าด้วยที่ผมเรานะคะไม่แข็งแรงเนาะ ผมเราเนี่ยผ่านการทำสีแล้วก็ดัดมาแล้วนะคะ เราก็ต้องค่อยๆเช็คดูนะคะว่า อ่า ผมเนี่ยมันใช้ได้หรือยัง อาจจะเวลาจะไม่เท่ากับผมปกตินะคะ ก็ค่อยๆเช็คดูนะคะว่าพอใจหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อีกห้านาทีนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาล้างผมกันเลยค่ะ เปิดน้ำก่อนนะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ล้าง ล้างสีผมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ มา ลงตัวบำรุงกันนะคะ นะคะ ตัวบำรุงของเรานะ ใช้ตัวนี้นะคะวันนี้ ค่อยๆลงนะคะ ตัวบำรุงไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้เนาะ ไหว หอมมากเลยนะตัวนี้เนี่ย
บำรุงนะคะ ก็ไม่ต้องแบ่งผมก็ได้ค่ะ ทยอยใส่ให้ทั่วหัว เน้นตรงปลายเยอะๆนะคะ
หมักตัวบำรุงตัวนี้นะคะ ไว้สักประมาณสิบนาทีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างออกกันนะคะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วนะ ตอนนี้เราก็ไปล้างผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นสีที่เราได้มานะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาทำการนะคะ เล็มปลายๆนี้ออกนิดนึงเนาะ ให้มัน อ่า เข้าทรงนิดนึง แล้วก็พอดีตอนนี้ผมเรามันแห้งมากนะคะ ตรงปลายนะคะ เดี๋ยวเรามาเล็มออกนิดนึง เดี๋ยวมาดูวิธีกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะแบ่งผมเป็นแบบนี้ ด้านหน้า ครึ่งหน้านะคะ ตรงที่เราจะทำการซอย อ่ะ แล้วก็ออกมามัดเลย โอเค ตรงนี้ทิ้งไว้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวแบ่งด้านหน้านิดนึงนะคะ ทำการแบ่งผมด้านข้าง พอดีหูนะคะ เนี่ยค่ะ แหวกมาให้ตรงกับหูเรานะคะ โอเค โอเค ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนอีก โอเค อ่านี่ของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูทรงก่อน อ่าสมมติเราจะตัดตัดด้านหลังก่อนใช่ไหมคะ เราก็ดึงยางลงมาให้เขาเท่ากันนะคะ สองข้างนะ ก็ทยอยเล็มๆไปนะคะ เพราะว่า ผมปลายอ่ะมันแห้งมากนะคะ ถ้าเราไม่เล็มเขาอ่ะ ไม่ทยอยเล็มเขาอ่ะ เขาก็จะขาด โอเค อ่ะเราไปช่อต่อไปกันนะคะ ตรงไหนที่เราจับเรารู้สึกว่ามันแห้งอะนะคะ เราก็ตัดได้เลย โอเค ก็เอากรรไกรซอยนะคะ ช่วย ไม่ให้เขาทื่อนะคะ โอเค ต่อไปด้านหน้านะคะ ส่วนตรงด้านหน้าเนี้ย เราจะทำการสไลด์เขานะคะ เดี๋ยวเราจะ สไลด์แบบนี้ เล่นระดับแบบนี้นะคะ ส่วนตรงหน้าม้าไม่ต้องมาทำอะไรมันก็ได้เนาะ อาจจะตัดให้มันเท่ากันนิดนึงนะคะ วิธีการตัดหน้าม้านะคะ ก็จะใช้วิธีการ แบบนี้นะคะ เราจะแบบ
ใช้กรรไกรซอยเอานะคะ แล้วก็ปัดมาทางนี้ อยากปัดไปทางไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ ตามใจได้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นไงมั่งนะคะ ทรงใหม่นะคะ ที่เราทำเองทั้งทำสีนะคะ แล้วก็ตัดเองด้วยนะคะ เป็นไงมั่ง นี่เห็นไหมคะ ตรงที่เราตัดให้เขาสั้นนะคะ เขาจะเป็น curve แบบนี้นะคะ นี่ ที่เราแบ่งช่อไว้นะคะ เมื่อกี้นะ เป็นไงบ้างคะ หน้าก็จะดูสว่างขึ้นเลยเนาะ อ่ะ ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรานะคะ วันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมไปหัดทำกันดูนะคะ อันนี้ครั้งแรกของเรานะ ถือว่าก็โอเคนะ นี่นะคะ ก็ถือว่าประทับใจนะคะ อ่า เจ้านายชอบไหม
No.
ชอบ
Um.
อืม โอเคนะคะ ลากันไปก่อนนะคะ
ฉัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เราออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ ดูสีผมนะคะ เมื่อเวลาอยู่ด้านนอกเนาะ ด้านนอกไฟนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ